เราไม่มีโอกาสจะรู้นะครับ เพราะว่า ทุกคนที่ขับรถนั้นก็คงไม่ได้เพ่งไปที่เกจความร้อนตลอดเวลานะครับ ฉะนั้น ในเรื่องของการเตือนความร้อนนั้น สำหรับ เอ็น จี วี Development นะครับ ได้เล็งเห็นว่าการเตือนความร้อนนั้นควรจะเตือนที่เสียงนะครับ เช่น รถยนต์จะพังกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสเป็นต้นไปนะครับ ทาง เอ็น จี วี Development จึงได้ออกแบบระบบ เอ็น จี tfc แปด นะครับ ให้เตือนตั้งแต่ หนึ่งร้อย องศาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่ง ถ้าไป หนึ่งร้อยห้า ไป หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็อาจจะ เริ่มเครื่องเริ่มแย่นะครับ เราก็ยังมีโอกาสที่เราจะ เลี้ยงรถนะครับ เช่นการบดขยี้เราก็จะไม่บดขยี้นะครับ คือเลี้ยงรถเพื่อให้รถเบา ขับเลี้ยงๆไปเพื่อให้ลมโกกเข้า ในเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าใน ระบบน้ำนั้น ไม่สามารถที่จะถ่ายเทความร้อน ได้ดีนะครับ จะด้วยเหตุที่น้ำหมดก็ตามนะครับ หรือว่า วาล์วน้ำนั้นไม่ทำงานก็ดีนะครับ ถือว่าถ้าได้มีลมโกกก็จะช่วยให้การยืดหยุ่นในการลดความร้อนนั้นก็ยังพอประคองรถไปได้นะครับ หรือถึงแม้ว่าถึงร้อยเราจะหยุดณขณะนั้นเลยนะครับ เพื่อจะรอให้เครื่องเย็นก็ยังทำให้เครื่องยนต์นั้น เกิดการ safety นะครับทำให้เครื่องยนต์นั้นไม่พังแบบเฉียบพลันนะครับ อันนี้ถ้าเปรียบเสมือนมนุษย์แล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆกับว่า มนุษย์นั้นถ้าเกิดเกิด ขาดเลือดหล่อเลี้ยงสมอง หรือขาดเลือดเลี้ยงหัวใจนะครับ ก็จะทำให้เสียชีวิตอย่างเฉียบพลันนะครับ แต่ถ้าเกิดรู้ก่อนนะครับ รู้ก่อน เช่น ปั๊มหัวใจนะครับ ปั๊มหัวใจหรือไม่ก็กระตุ้นนะครับ หรือการไอแรงๆนะครับ ก็จะทำให้การต่อสู้กับ เลือดที่มันมีอะไรอุดตัน หรือเช่นไขมันในเม็ดเลือดสูงนะครับ ก็อาจจะทำให้ไขมัน ส่วนนั้นเกิดการ กระเทือนหรือเกิดการกระแทก หรือเกิดการตกใจแล้ว ทำให้เลือดนั้นไหลผ่านไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับในเรื่องความร้อนแล้วก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ ถือว่า ถ้าอุณหภูมิแตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั้น นั่นหมายความว่าเครื่องยนต์นั้นก็คงจะเดทไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้ก่อนนะครับ เรารู้ก่อนเราก็ อาจจะจอดหรืออาจจะ หาสาเหตุว่าเหตุที่ร้อนเกิดจากอะไรนะครับ เช่นวาล์วน้ำตันนะครับ ซึ่งวาล์วน้ำนั้น ก็ต้องขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าวาล์วนั้นวาล์ววาล์วน้ำนั้นนะครับ เป็นเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์พัง ร้อยละ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนใช้รถ ในชีวิตประจำวันก็ รู้สึกว่าเครื่องไม่เคยร้อนก็ไม่เคยได้สนใจกับวาล์วน้ำนะครับและก็ศูนย์รถนั้นก็ไม่เคยจะได้แนะนำกันนะครับว่า วาล์วน้ำนั้นต้องเปลี่ยนใน ระยะ หนึ่งแสน กิโลนะครับ บางรายที่มาติดตั้งทาง เอ็น จี วี Development สามแสนเจ็ดหมื่น ไม่เปลี่ยนก็มีนะครับ ซึ่งถ้ามา เอ็น จี วี Development ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ แต่สำหรับในรุ่นใหม่นะครับ เอ็น จี วี Development ทำการ์ดนะครับในการรักษา ระดับความร้อนนะครับถ้าเกินอุณหภูมินะครับหนึ่งร้อยก็จะมาเตือนด้วยเสียงนะครับ ก็เป็นการ safety นะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ใช้นั้น ได้รับรู้ว่าขณะนี้อุณหภูมิอุณหภูมิเกินร้อยนะครับเกินวิสัยนะครับซึ่งเมื่อมีมีเสียงเตือนนะครับเราก็จะเหลียวตาไปมองมาตรวัดนะครับก็จะเห็นว่า มาตรวัดนั้น เกินอุณหภูมิแปดสิบนะครับหรือ เกินจากเก้าสิบก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของวาล์วน้ำนั้นควบคุม ระยะเวลานานเท่าไหร่ที่จะยอมให้น้ำผ่าน เช่นคุมที่เก้าสิบนะครับ ก็จะทำให้ กักน้ำนานนะครับ แปดสิบก็จะกักน้ำ นานน้อยลงมาหน่อยนะครับก็ ขึ้นอยู่กับวาล์วน้ำนะครับซึ่ง วาล์วน้ำนั้นจะเปิดปิดก็ขึ้น